สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับใน การพยากรณ์การทำนายดวงชะตาไกด์ไลน์ดวงชะตานะครับในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการทำนายดวงการพยากรณ์ไกด์ไลน์ดวงชะตาของชาวราศีเมษนะครับหรือชาวลัคนาราศีเมษนะครับคือบุคคลที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสาม เมษายนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ว่าดวงของท่านจะเป็นไปในแนวทางใดทิศทางใดเนี่ยนะครับตลอดเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ สำหรับในเดือนนี้นะครับดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งเช่นเดียวกันนะครับวันที่สามดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีพิจิกวันที่สิบแปดดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีตุลวันที่ยี่สิบเอ็ดดาวอังคารย้ายเข้าราศีตุลวันที่สามสิบดาวพุธย้ายเข้าราศีตุลดาวเกตย้ายเข้าราศีเมถุน นะครับวันที่สามสิบเอ็ด ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีธนูซึ่งดาวที่ให้คุณในตำแหน่งมหาจักรก็คือดาวศุกร์ให้คุณในตำแหน่งเกษตรก็คือดาวเสาร์ ส่วนดาวที่ให้โทษเป็นนิจก็คือดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสและดาวราหูส่วนดาวที่เป็นปะก็คือดาวอังคาร นะครับแต่ก็มีข้อยกเว้นนะครับสำหรับชาวราศีเมษก็คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับให้คุณแก่ ชาวราศีเมษนะครับในตำแหน่งปัสสาวะเกณฑ์ ซึ่ง ดวงดาวที่มีลีลาการโคจรตำแหน่งในลักษณะนี้จะส่งผลต่อชาวราศีเมษอย่างไรนั้นเรามาพูดมาคุยกันนะครับในด้านแรกในเรื่องของการเงิน ดวงการเงินของชาวราศีเมษเนี่ยนะครับประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวศุกร์ตั้งแต่วันที่สามถึงสามสิบตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้โคจรเข้าสู่ภพมรณะในราศีพิจิก ซึ่งก็ถือว่าโคจรเป็นมรณะแก่ดวงชะตานะครับตรงนี้จะส่งผลให้การเงินของชาวราศีเมษนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายมีรายจ่ายเพิ่มเข้ามามากยิ่งขึ้น ใช้เงินออกไปมากยิ่งขึ้นนะครับเกิดความเสียหายในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองในเรื่องของการเงินนะครับช่วงนี้หาเงินมาได้นะครับก็เก็บเงินไม่ค่อยอยู่เก็บเงินไม่ค่อยได้ นะครับ ขาดคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ หรือ บางคนพอที่จะมีเงินมีทองเก็บสะสมอยู่บ้างนะครับพอที่จะมีรายได้อยู่บ้างก็ ต้องให้ความช่วยเหลือนะครับญาติพี่น้องมาขอความช่วยเหลือนะครับในเรื่องของการเงินนะครับ ส่วนในเรื่องของการลงทุนการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงิน ในช่วงนี้ชาวราศีเมษนะครับท่านจะต้องระมัดระวัง คิดให้ดีคิดให้รอบคอบนะครับคิดให้รอบด้านนะครับ แต่ปัญหานะครับในเรื่องของการเงินนี้ นะชาวราศีเมษนะการเงินปัญหาในเรื่องการเงินที่ท่านเจอนี้จะค่อยๆดีขึ้นนะครับหลังจากที่ดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเข้าสู่ราศีธนู นะครับในภพสุภะในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ การเงินที่มันไม่ดีการเงินที่มันเสียหายการเงินที่มันติดขัดการเงินที่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเข้ามามากยิ่งขึ้นก็จะค่อยๆดีขึ้น มีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือมีหลักมีฐานที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงิน นะครับ ชาวราศีเมษในช่วงนี้ จะประสงค์สิ่งใด นะครับในเรื่องของการเงินก็มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนส่งเสริม นะครับ นอกจากนี้ชาวราศีเมษ นะครับอาจจะได้รับมรดกนะครับจากพ่อแม่จากญาติผู้ใหญ่ นะครับการหมุนเงินหรือการทำมาค้าขายประเภทซื้อมาขายไปเนี่ยนะครับมีการหมุนเวียนกันนะครับจะทำให้การเงินของชาวราศีเมษในเดือนนี้ดีขึ้น นะครับอันนี้คือดวง นะครับ ในเรื่องของการเงินของชาวราศีเมษนะครับก็จะในช่วง ทั้งเดือนนี้ก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับมีปัญหามีอุปสรรคบ้างแต่ช่วงหลังจากวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมการเงินก็จะดีขึ้นนะครับค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ ต่อมานะครับในด้านที่สองนะครับในด้านที่สองเป็นดวงในเรื่องของการงาน ดวงการงานของชาวราศีเมษเนี่ยนะครับในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับดาวเจ้าเรือน หรือดาวประจำตัวก็คือดาวอังคารโคจรเป็นอริกับดวงชะตา นะครับทำให้มักจะมีปัญหามีอุปสรรคมีปัญหาจุกจุกจิกจิกเข้ามาอยู่บ่อยๆนะครับและในเดือนนี้หลังจากวันที่ยี่สิบเก้ากันยายน นะครับเป็นต้นไป ดาวเสาร์เริ่มมีการโคจรเดินหน้าเป็นปกติ เพราะนั้นจะส่งผลให้ในเรื่องของการงานของชาวราศีเมษถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี นะครับการงานจะกลับมาดีอีกครั้ง นะครับการงานจะกลับมาเป็นปกติหลังจากที่มีปัญหามีอุปสรรคมาก็จะกลับมาเหมือนเดิม เริ่มมีความคิดเริ่มมีแนวคิดที่สร้างสรรค์ อยากทำในสิ่งใหม่ๆอยากเปลี่ยนแปลงนะครับเกิดช่องทางมีช่องทางนะครับให้ชาวราศีเมษได้คิดได้ทำได้ตัดสินใจเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงาน นะครับ ทำให้ท่าน จะต้องตัดสินใจว่า สิ่งที่ท่านทำอยู่นะครับในเรื่องของการงานนะสิ่งที่ท่านทำอยู่สิ่งเดิมๆนี่นะครับ กับ การเปลี่ยนแปลงในสิ่งใหม่ๆสิ่งไหนมันจะดีกว่ากัน นะครับเป็นช่วง เป็นเวลาที่ท่านจะต้องตัดสินใจว่าจะอยู่ที่เดิมหรือจะเปลี่ยนแปลง ในสิ่งใหม่ๆคนที่ตกงาน นะครับกำลังหางานก็มีโอกาสที่จะได้งาน ซึ่ง งานที่อาจจะได้ทำก็อาจจะเป็นงานที่ท่านเคยทำอยู่แล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมา สำหรับคนที่ทำธุรกิจโครงการโปรเจกต์ต่างๆนะครับถ้ามีการคิดมีการวางแผน มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการทำงานให้ทันสมัยใหม่เสมอนี่นะครับก็จะมีโดยเฉพาะมีนวัตกรรมมีทุกเทคโนโลยีนะเข้ามาช่วยนะครับก็จะส่งผลให้การงานของท่านเป็นไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของการงานก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี นะครับต่อมาในด้านสุดท้ายท้ายสุดนะครับ เป็นดวงชะตาในเรื่องของความรักของชาวราศีเมษ นะครับดาวเจ้าเรือนความรักหรือดาวเจ้าเรือนปัตตานีนี่นะครับคือดาวศุกร์ในช่วงวันที่สามถึงวันที่สามสิบตุลานะครับโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกเป็นมรณะแก่ดวงชะตา นะครับจะทำให้คนที่มีความรักมีครอบครัวแล้วจะต้องมีการวางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเงินในเรื่องของการลงทุนมากยิ่งขึ้น นะครับนอกจากนี้นะครับ หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับก็มักจะทำให้ท่านเนี่ยนะครับเกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจเกิดความทุกข์ใจนะครับ หรือมีโอกาสนะครับที่ชาวราศีเมษจะได้ช่วยเหลือคู่ครองคนรักของท่านได้ทำงานร่วมกันนะครับอันนี้คือสำหรับคนที่มีคู่ครองมีความรักแล้วมีครอบครัวแล้วเนี่ยนะครับส่วนคนโสด นะครับคนโสดนะครับก็อาจจะมีคู่ครองคนรักที่อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะครับ หรืออาจจะเป็นคนรักเก่านะที่เขากลับมา ขอมีความสัมพันธ์ด้วยกลับมามีความสัมพันธ์ด้วยนะครับแต่ช่วงนี้นะครับก็ต้องบอกให้คนโสดนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ยนะครับ อาจจะยังไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่ นะครับอาจจะยังไม่มีความชัดเจน ถ้าท่านเผลอตัวเผลอใจไปมากเกินไปเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้เสียใจ นะครับในภายหลังได้เพราะนั้นต้องใช้เวลานะครับเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของความรัก ของชาวราศีเมษนะครับก็จะประมาณนี้ ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี่นะครับคือดวงชะตาโดยภาพรวมโดยทั่วไป ของชาวราศีเมษนะครับตลอดเดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับก็จะออกมาประมาณนี้ สุดท้ายนี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน ตลอดจนชาวราศีเมษนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังจงมีความสุข สุขภาพแข็งแรงจะคิดจะทำสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเฮงเฮงรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ